อะไร
โอเค
โอเค แล้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้
อย่าไปจับเลนส์มันสิ
สบายใจ มาก เหมือนว่าเห็นเธออย่างเดียว
มันก็ไม่เห็นสิ
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ สบายจริงๆ สบายมาก
เห็นไหมล่ะ มัน
เอา
ย้อนแสงหรือเปล่า
ฉันย้อนแสง แค่ไหนแค่กด เอาวางไว้
มันมืดเนาะ
ให้มาดูวิว
เออ
บอยยู
It's my life.
บอยยูบอยจะเกิดกัน
มีไม้จิ้มฟัน มีไม้จิ้มฟัน
ไปหามาให้ มีไม้จิ้มฟันไหมอ่ะ กำลังถ่ายภาพบิน ฮะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ยกนิ้วนี้หน่อย ยกนิ้วนี้หน่อย เดี๋ยวถีบออก เอามาไว้ตรงนี้
ไม่ได้มีใครใส่เสื้อแขนยาวมา
น่าจะใส่เสื้อแขนยาวมานะ โอ้ยืบูบูที่เพลิน แค่นั้นแค่ มันจะฉันไม่ได้คิดจะโสด ใครอยากมาเที่ยวนี่ มาที่นี่เลยใครอยากมาเที่ยวนี่ นี่ใครอยากมาเที่ยวนี่คะ ใครอยากมาเที่ยวนี่
มันมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะ
นะ
ตรงนู้น
อุ้ย
นั่นไง
อยากไปถ่ายอ่ะ ตรงนู้นน่ะ
เช็คบิลสิ
เช็ดบินก่อน ลุงหนุ่ยไปแล้วลุงหนุ่ยไม่ไหวแล้วลุงหนุ่ยอิ่มมาก
อิ่มจนขี้โพออกหมดแล้วนี่
<laughs> อิ่มจนขี้โพออกเลย <laughs> คือนะคือคุณ
กระเป๋าตังค์ไงธนาคาร
ได้แล้วค่ะ ฉัน เสือ เปิดบัตร
เฮ้ย ทำไมให้โชว์ฉันเป็นอย่างนี้
ลุงหนุ่ยอิ่มไหมเอ้ยลุงหนุ่ยอิ่มไม่ไหวแล้ว
อิ่มมาก
อาหารเต็มโต๊ะเลย ยังกินไม่หมด
มากมากเลย
ทำอะไรกับโทรศัพท์
มันโดนอะไร
นี่นะคะที่นอนเรา เราก็อยู่นี่ นี่สวยมากเลย ดูท้องฟ้าดู ดูนะคะแล้วก็จะลงไปกันเลย วิเสียวอ่ะ นอนกันนะคะนอนดูท้องฟ้า ทุกคนดูท้องฟ้าสีสวยไหม ถ้าทุกคนใครอยากมาเที่ยวนี่นะคะ นี่เลยค่ะคะ มันมีความสวยมาก นี่ลุงนุ้ย มีอะไรที่จะบอกไหมเนาะ
อะไร
ใช่หมด
เรียกเลย ได้อยู่
เช็คบิลยาง จะเช็คบิลยาง มาแล้วก็จะตาม ลุงหนุ่ยไปเลย เนาะ ลุงหนุ่ยจะไปไหน
เรียกเขาให้หน่อยเสื้อสีส้มเดี๋ยว
ไปเรียกด้วยกัน
นี่หนูก็เดินถ่ายไปตรงนั้นแหละ
ไปเรียกด้วยกันสิไปเรียกด้วยกัน ไปเรียกด้วยกัน
เดินไป
เดินไปด้วยกัน
เนี่ยพี่เขาล้างมือ
เดินไป
เธอก็เดินไปสิ
อ้าวเธอต้องเดินไปก่อนเธอต้องเดินไปก่อน
ฉันก็เดินตาม ถือดีๆตั้งตรง
ตั้งตรงๆแล้ว
ๆนี่ไงพี่เขามาเลย
อาชีพแบบนี้ นี่นะคะ
พี่ตังให้หน่อยครับ พี่ตังให้หน่อยนะครับ
นี่นะคะสวยมากเดินไปจะถึงโต๊ะเราเร็วนี่นะคะโต๊ะเรา ขึ้นไป
บัวลอย
กระโดดไป ฮู้สนุกมาก
ถ้าเธอทำกล้องฉันหล่นนะเธอจะโดนมัด
เมื่อกอกแบบไหน
แบบที่ มะกรอกอย่างนี้
ไม่ใช่กินซาลาเปา
อะไรคือกิน
นี่ซาลาเปาต้องทำแบบนี้
Auto Expert คืออะไร อ๋อติดตามเหรอ ติดตามเหรอ หันหน้ามาก่อน
ฮะ
มันจะล็อกหน้าล็อกหน้าเธอ หน้าบอลล็อก <laughs> ทีนี้เธอหันไปไหนมันก็จะตามเธอไปตลอด ดีโดดีดงมันเต้นมาตรงดงโดดงดง
ชอบตอนชอบเด็ก
ดีดง ดีโดดีดง
เดี๋ยวค่อยถ้าเช็คบิลเสร็จเดี๋ยวค่อยไปลงนะ
ชามาชามาชูชูชามาชามาชูชูชามาชามา เธอจะเอาเพลงอะไรให้จะเปิดให้ เอาเพลงอะไร
<laughs>
TikTok ไหม TikTok ไหม TikTok TikTok
อะไร ไหวไหม เจ้าลงชมในเดี๋ยวได้ดม
เอา
เช็คตึ๊ก เช็คนี่นะ
เอาหรือยัง
ยังไม่พร้อมอยู่ อะไร ไม่แมว ชอบลงชม เดี๋ยวดีดุงไม่เห็นนะ เช็คตึ๊ก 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 เช็คเดี๋ยวดีดุง เช็คตึ๊ก ไหนขอดูหน่อย
มันต้องเอาเพลงอะไรวะ เอออันนี้คือว่ะ เอออันนี้คืออันนี้คือ
ไหนขอดู
<laughs> อันนี้คืออันนี้คือ เอ้า
ฮะ อะไร ไม่มีอะไร ใช่ไหม
ลืมโพสต์ โอ้
สม
ลืมกดโพสต์เนี่ย
มาต่อไปก็จะเต้นใหม่
โอ้เซ็งเลย
เอาใหม่ เอามากินใหม่
หืม โอเค
อะไร
พวกนี้นะ
เช็คเช็คเช็คด้วยกัน
โพสต์ก่อนเลย
เฮ้ยเขาตาย
โพสต์ก่อนเลยเดี๋ยวมันหลุด วิดีโอที่มันเป็นเพลงมันเปิดพร้อม